ยินดีต้อนรับเข้าสู่บางช่วงบางตอน by LinAround ค่ะ
วันนี้มาขอแนะนำนะคะเล่มนี้เลย Read to Lead อ่านอย่างผู้นำค่ะ โดยดร.ณัฐ สยามวาลาค่ะ เล่มนี้นะคะ นี่เลย All Leaders are Readers ในเล่มนี้นะคะมี สิบเจ็ด วิธีสู่การอ่านให้ได้ปีละ สามร้อยหกสิบห้า เล่มด้วยค่ะ เทคนิคที่ สิบ นะคะ จาก สิบเจ็ด เทคนิคก็คืออ่านแล้วถ่ายทอดออกมา การอ่านให้จำได้ไม่ได้จบที่การอ่านเท่านั้น จากหลักพีระมิดแห่งการเรียนรู้ของ National Training Laboratories ในสหรัฐระบุว่าความสามารถในการจำสิ่งที่เราเรียนรู้มานั้น ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราเรียนรู้มัน ถ้าเรียนรู้จากการอ่าน เราจะจำได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเรียนรู้จากการลงมือทำสิ่งนั้น เราจะจำได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเรียนรู้ด้วยการประมวลผลไปสอนคนอื่นต่อนั้น เราจะจำเรื่องนั้นๆได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งบิลเกตและวอร์เรน บัฟเฟตต์ต่างก็อ่านและลงมือทำ อีกทั้งสอนคนอื่นต่อ จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมพวกเขาจึงมีความเชี่ยวชาญมากยิ่งๆขึ้นในสิ่งที่พวกเขาทำอยู่เสมอ สิ่งแรกที่ง่ายที่สุดสำหรับการฝึกถ่ายทอดก็คือการเขียนออกมา คุณอาจเริ่มต้นง่ายๆด้วยการโพสต์คำคมหรือความรู้สึกประทับใจจากหนังสือที่อ่านก็ได้ หรือเริ่มด้วยการเล่าให้เพื่อนๆฟังถึงหนังสือที่คุณเพิ่งอ่านมาก็ได้
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ